ถูกก๊อปแบบถูกขโมยรูปไปใช้จัดการยังไงได้บ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เจ้าของแบรนด์อย่างเราจะต้องรับมือเนาะ ซึ่งหลายๆคนที่เป็นมือใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรับมือยังไง พัดบอกเลยว่าวันนี้พัดตั้งใจจะทำคลิปนี้ เพราะล่าสุดนะคะ ลูกศิษย์ในคอร์สสร้างแบรนด์ของพัดก็ถูกก๊อปแบบแล้วก็ถูกขโมยรูปไปใช้ เป็นเคสแบบสดๆร้อนๆเลย ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้มาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะ มาเริ่มกันที่เคสที่หนึ่งในกรณีที่เราถูกก๊อปแบบ บางคนเนาะเขาก็มาก๊อปแบบของร้านเรา ถ้าแบบที่เขาก๊อปไปเป็น pattern เฉยๆอะค่ะ คือก๊อป pattern ไปแต่ลายคนละลายอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นเคสแบบเนี้ยเราทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เราทำเป็นลายผ้าเฉพาะของเรา เขาก๊อปทั้งแบบก๊อปทั้งลายผ้าของเราไปเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราสามารถล่อซื้อของกลางแล้วแจ้งความจับได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่เจ้าของแบรนด์มักจะจัดการกันประมาณนี้ ซึ่งอย่างเพื่อนของพัดเนาะเขาก็จะมีลายผ้าเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองทุกคอลเลกชันเลย ซึ่งเรื่องนี้พัดก็เพิ่งไปถามเพื่อนมา เพราะว่าลูกศิษย์พัดโดนไง พัดก็เลยแบบเออเราจะช่วยลูกศิษย์ยังไงได้บ้าง พัดก็เลยไปถามเพื่อน เพื่อนก็แนะนำมาว่าให้ล่อซื้อนะคะ แล้วก็แจ้งความจับนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการจัดการสำหรับใครที่แบบเฮ้ยมาก๊อปแบบก๊อปลายผ้าของเรานั่นเองค่ะแล้วก็เคสที่สองในกรณีที่มาขโมยรูปของเราไปใช้ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่หลายๆคนเนาะเจอกันเยอะโดนกันเยอะ ซึ่งอันนี้ก็สามารถแจ้งความจับได้เหมือนกันนะคะ ก็คือสามารถแคปหน้าจอหลักฐานของร้านที่ขโมยรูปของเราไปใช้อะค่ะ แล้วเอาไปดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลยนะ ดังนั้นพัดขอเตือนแบบนี้นะสำหรับใครที่เอ่อมาติดตามช่องของพัดแล้วกำลังรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยอยากจะไปรับเสื้อผ้ามาขาย เราเองอะไปรับมาขายนะ ในมุมของแม่ค้าอันนี้ อีกมุมนึงละกัน คือพัดอะก็คุยกับลูกศิษย์เหมือนกันว่าแบบเออในมุมของคนเป็นแม่ค้า บางทีอะแม่ค้าที่เขาไปซื้อส่งมา เขาก็ไม่รู้ว่าไอ้แบบเนี้ยมันคือแบบที่ถูกก๊อป แล้วบางทีเขาก็ไม่รู้ว่ารูปที่ทางโรงงานให้มาหรือร้านขายส่งเขาให้มา มันคือรูปที่ไปขโมยคนอื่นมา บางทีแม่ค้าก็ไม่รู้ ดังนั้นใครที่จะมาขายของไปซื้อของมาขายอย่างเงี้ย อยากให้คุณอะศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะไม่งั้นคุณอาจจะถูกแจ้งความจับในกรณีที่แบบเฮ้ยคุณไปขโมยรูปมาใช้ไปก๊อปแบบเขามาขายอะไรแบบเนี้ย ซึ่งถามว่าเป็นแม่ค้ารู้ไหม บางคนไม่รู้ เพราะเมื่อก่อนพัดก็เคยไปซื้อของจากแบบแพลตินัมประตูน้ำเราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้จะขายของแล้ว อย่าลืมศึกษาเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ และในมุมของเจ้าของแบรนด์นะคะ เราก็สามารถจัดการเรื่องนี้ได้แบบทั้งสองเคสอย่างที่พัดแนะนำไปนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆในการทำแบรนด์เสื้อผ้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของพัดเอาไว้ด้วยค่ะ